เฮ้ย ชิมเลยรส
พี่ใยไหมจะทำบัวลอย แก้ว โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เลยอ่า
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
นี่หมายช่องเย็น สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องใยไหมชวนเล่นนะคะที่ใยไหมใส่ชุดไทยเพราะว่าพี่ใยไหมจะทำบัวลอย
แล้วนี่จะทำบัวลอยกี่สีคะ
วันนี้ก็จะทำสามสีเหมือนเดิม
โอเค
เขียวเขียวเฮ้ยครบสามสีเลยดี
ได้แล้วนะคะ งั้นก่อนที่เราจะใส่สีเนี่ยเราต้อง
กะทิ
ใช่ ไม่ใช่เราต้องใส่น้ำเปล่าลงไปผสมในแป้ง
เดี๋ยวเราก็จะมาผสมน้ำกันเลยนะคะนี่คือน้ำแก้วใหญ่
ตักให้นะ
พอ
อ่าคนก่อน
เดี๋ยวเราก็จะมาผสมสีผสมอาหารกันเลยนะคะ ตุ้งอุ้ยถ้าเพื่อนๆอยากทำสีธรรมชาติธรรมชาติก็ เออใส่สีนิดนึงนะคะ
ค่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้สีธรรมชาตินะคะก็สามารถใช้จากแบบผลไม้ได้นะคะก็คือบีทรูทจะมีสีแดงนะคะสีเขียวก็จะจากใบเตยส่วนสีฟ้าหรือม่วงก็มาจากอัญชันนะคะ นวดเลยค่ะนวด
ตอนแรกคิดว่าสลาม โอเคตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะโอเค สีต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า ได้แล้วค่ะต้องใส่เป็นจุดแบบนี้นะคะเพื่อให้ไม่หันเพื่อไม่ให้มันไหลกระจายเละเทะแล้วก็ลองคนกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำสีเขียวต่อนะคะ คนต่อไปจนเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูสามสีกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็นวดแป้งเสร็จแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องปั้นนะคะแต่ก่อนที่จะปั้นเราต้องล้างมือก่อนนะคะก็จะเป็นถาดที่เราเตรียมนะคะเขาใส่แป้งเข้าไปไม่งั้นมันเหนียวติดเอาไว้นะคะดูก่อน แล้วก็มีน้องมารีมาช่วยนะคะ
ของลินเป็นสีอะไรคะขอดูหน่อยสิ
เขียวค่ะ แต่พี่ขอยืมนะ บัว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 
เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆธรรมดาก็ได้นะคะหรือว่าเราจะปั้นเป็นรูปดอกไม้ก็ได้
อันนี้เราเป็น ว้าว
ว้า
ว้า อะไรอ่ะ
เย่
เย้ได้ทำงานประดิษฐ์แล้ว
เออวันนี้เราจะปั้นเสร็จไหมคะพี่ใหม่ปั้นปุ๊บน้องมารีนขยำปั๊บจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ยเออน้องดูอะไรอยู่อ๋อนึกว่าเม็ดบัวลอย <laughs> มันคือกระดุมเสื้อโอ้คล้ายๆกันเลย
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะนี่
ใช่มีรูปต่างๆเยอะเลยมากเลยมีอะไรบ้างมีดอกไม้
ดอกไม้สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
แล้วก็มีหนอน
ก็มีลูกหนอน ก็มีมีแตงโมแล้วก็นี่ยังมีแบบธรรมดาด้วยนะวงกลมหลายสีเล
แล้วก็นี้ก็เป็น
ย ก่อนที่เราจะมาต้มเนี่ยเราก็ต้องเตรียมน้ำกะทิเอาไว้ก่อนอุปกรณ์ก็มี
ก็คือใบเตยหอมน้ำตาล
และก็น้ำกะทินะคะยี่ห้ออะไรก็ได้หรือจะเป็นกะทิสดก็ได้นะคะแต่ว่าเราใช้เป็นกะทิกล่องนะงั้นเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนนี้ต้องมีผู้ใหญ่ช่วยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ความร้อนนะคะ วางหม้อลงไป ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวเราใส่น้ำกะทิแล้วก็เทน้ำกะทิ เฮ้ย โอ๊ยขาดเลยถูกต้อง
ตอนนี้เราก็เราก็รอให้น้ำกะทิเดือดนะคะ
น้ำกะทิเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะ
เคี่ยวน้ำตาล
คนเออถูกต้องเคี่ยวน้ำตาลโอ้โหตักขนาดนั้นใครจะไปชิมไงวะ โอเคค่ะลงตัวค่ะน้ำกะทิเราได้ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาต้มบัวลอยกันเลย
ตอนนี้เราก็จะต้องใส่บัวลอยเข้าไปในนี้นะคะต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ
ลูกที่มันจมอยู่มันยังไม่สุกถ้ามันสุกมันจะลอยขึ้นมา มันเป็นที่มาของชื่อบัวลอย เบาๆนะอ่า
ดินดินดิน
ยังไหมเร็วคนใส่เข้าไปแล้วคนก่อน
นี่ค่ะแล้วก็จะตักอันที่มันลอยขึ้นมา
เออลอยมา
ตักใส่ไว้ในกะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ทำอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอ้สวยไหมสวยมากอ่าถูกต้องเทลงไปเลยค่ะ
แต่ให้มันโดนกะทินะคะเพราะเมื่อกี้ผิดพลาดค่ะ
โอ้ยไม่ต้องทำอย่างนั้นค่ะ
มันเอ้ย
เฮ้ย
ไหม
โต๊ะโต๊ะโต๊ะสกปรกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่พวกแบบนี้เลยนะคะ
นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ก็จะได้แบบนี
ใช่
้
มีลูกขอดูหน่อยแก้วมังกรนะคะเราเห็นแก้วมังกร
<laughs> แตงโมเปล่าสุริยานแตงโม เดี๋ยวเราก็จะมาตักให้ YaiMai ลองชิมกันนะคะ
ลิ นี่เดี๋ยวไหมตักให้
นี่ นี่นะคะ ว้าว ในนี้ก็จะมีดอกไม้วงกลมสี่เหลี่ยมแตงโมโอเคได้เวลาชิมแล้วค่ะ
แล้ว โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้ ให้ลิง
อ่ะอลินก่อนดิอ่ะปากอ้ำ อร่อยมากเห็นไหม อร่อยมาก
อ่า
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
นี่โอเคเสร็จแล้วไปบัวลอยของเราต่อไปตอนนี้มาเตรียมบัวลอยขายดีกว่า ไปค่ะบัวลอยบัวลอยบัวลอยค่ะ
บัวลอยเหรอ เฮ้ยสวัสดีค่ะแม่ค้า ขายบัวลอยเหรอคะโอ้มีหลายสีเลยค่ะแม่ค้ามีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีสองสีนะคะก็คือสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงโอเคดอกไม้หนึ่งอัน
จริงเหรอไหนดอกไม้เขาดูหน่อยดิเฮ้ยสวยมากเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ดอกไม้อย่างเดียวนะยังมีลูกอื่นด้วยนี่อ๋อ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วก็แตงโมนะ
น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะงั้นขอถ้วยหนึ่งนะคะ
โอเคได้เลยค่ะเอาลูกไหนบ้าง
เอารวมๆให้หมดเลยค่ะ โอ้เยอะมากเลยค่ะแม่ค้า อ้าวป้ายหล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยติดให้นะ
ค่ะมีหนอนเด็กด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อยมันนุ่มๆหนุบหนับละลายในปากมากอ่ะแบบอร่อยมาก
เอ๊ะสตรอเบอรี่
อืมสีผสมนี้ก้อนใหญ่มากกินทีนี้น่าจะอร่อยมาก นุ่มมากอร่อยมาก พี่ขอซื้อเพิ่มนะ
ได้เอากี่ถ้วย
พี่พี่เอาถ้วยพี่เอาทั้งหม้อเลยไปก่อนนะ
เย้ ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปนี้ขอคอมเมนต์ด้วยค่ะอยากให้ทำคลิปอะไรทำอาหารอะไรไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปเอามามาเดี๋ยวนี้นะ